สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ The Rich Man Podcast ครับ วันนี้ผมไปเจอบทความของคิดให้รวย แนวคิดหลักของเขานะครับในการคิดให้รวยเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงทัศนคติทางการเงินและการลงทุนนะครับเพื่อสร้างความรวยแล้วก็ความมั่งคั่งในการเงินนะครับซึ่งเขาได้แบ่งเป็น4ข้อหลักๆนะครับดังนี้นะฮะข้อ1ครับทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินเนี่ยนะฮะมันเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับในการเริ่มต้นในเรื่องของการเงินนะครับทรัพย์สินเนี่ยนะก็คือสิ่งที่สร้างรายได้ หรือว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับตัวอย่างเช่น บ้านที่เราปล่อยเช่า หรือว่าหุ้นที่เราซื้อแล้วก็มีการจ่ายปันผลนะครับในขณะที่หนี้สินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายออกไปครับแล้วก็ลดรายได้ของเรานะฮะหลายท่านเนี่ยอาจจะยังแยกไม่ออกนะครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนี้นะครับคำว่าทรัพย์สินเนี่ยก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่เราปล่อยเช่าแล้วเนี่ยและสร้างรายได้ให้กับเราได้ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สิน หรือว่าที่อยู่อาศัยของเราได้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับหนี้สินนะครับก็คือการที่เราจ่ายค่างวดรถทุกเดือน จ่ายค่าโทรศัพท์ทุกเดือน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นต่างๆ อันนี้คือหนี้สินนะครับแต่ถ้ามองกลับกันนะครับคำว่าทรัพย์สินหรือหนี้สินเนี่ยอยู่ที่การที่เราเนี่ยจะเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นเป็นอะไรนะครับหรือว่าเราจะใช้ประโยชน์กับสิ่งนั้นด้วยวิธีไหนนะครับอย่างเช่นรถเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเป็นหนี้สินหรือว่าทรัพย์สินก็ได้นะครับถ้ารถสามารถที่สร้างประโยชน์ให้กับเราได้นะครับบางคนก็ซื้อมาแล้วปล่อยเช่าบางคนซื้อมาแล้วก็เอาไปใช้เจรจาในธุรกิจต่างๆที่สามารถเพิ่มมูลค่าธุรกิจของเราให้เติบโตขึ้นไปได้อันนี้ก็เรียกว่าทรัพย์สินเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้สิ่งของนั้นๆเนี่ยเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดได้มากแค่ไหนนะครับข้อ2นะครับการศึกษาเรื่องการเงินคุณ Robert Kiyosaki นะครับเขาบอกว่าความรู้เกี่ยวกับการเงินมันมีความสำคัญนะครับพยายามให้เราเนี่ยเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุนการจัดการเงินของเราและการสร้างรายได้นะครับซึ่งสิ่งพวกนี้นะครับสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับกฎแล้วก็กติกาของการทำงานของเงินนะครับยกตัวอย่างนะครับการศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนรวมถึงการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการทำงานของการลงทุนและความเสี่ยงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับข้อ3ครับการวางแผนและการบริหารเงินนะครับเขาบอกว่าการวางแผนการเงินที่ชัดเจนและการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่นนะครับการกำหนดเป้าหมายการเงินการจัดการค่าใช้จ่ายและการลงทุนให้เหมาะสมเพื่อการเติบโตในอนาคตนะครับยกตัวอย่างนะครับการวางแผนงบประมาณนะครับที่เราจะแบ่งไปลงทุนเพื่อศึกษาเพื่อเพิ่มความรู้ให้กับเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดธุรกิจของเราให้โตขึ้นได้นะครับหรือว่าการลงทุนในธุรกิจของตัวเองระยะยาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการวางแผนแล้วก็การบริหารเงินนะครับข้อ4นะครับการรับความเสี่ยงแล้วก็การเรียนรู้นะครับเขาบอกว่าการรับความเสี่ยงในการลงทุนและการเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับเป็นสิ่งสำคัญเพื่อพัฒนาตัวเราเองนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเงินนะครับยกตัวอย่างนะครับ การลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือการลงทุนในธุรกิจของตัวเองนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วมีความเสี่ยงนะครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการเข้าใจและปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้นะครับ เราเนี่ยสามารถทำให้เงินของเรามั่นคงขึ้นได้ครับ และมีโอกาสเติบโตมากขึ้นได้นะครับ เช่น การลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ แล้วก็การวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยนะครับ จะช่วยสร้างความมั่นคงในอนาคต และความมั่นคงในเรื่องของการเงินให้กับเราตลอดไปได้ครับ